วันนี้เนี่ยเป็นอภิปรายวันที่สองใช่ไหมฮะก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนของบรรดาสสจากทางพรรคร่วมฝ่ายค้านขึ้นมาอภิปรายเมื่อกี้นี้คุณวิโรจน์เนี่ยก็ได้อภิปรายเรื่องของวัคซีนไปแล้วคราวนี้มาดูตัวแทนจากทางพรรคเพื่อไทยคุณจิราพรสินธุไพรนะฮะคุณจิราพรอภิปรายเรื่องของเหมืองทองอัคราซึ่งเมื่อวานนี้คุณสุทินในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ยแต่แตะเรื่องนี้เอาไว้และวันนี้คุณจิราพรก็มาลงลึกในรายละเอียดนะครับ คุณจิราพรเนี่ยนำเรื่องเหมืองทองอัคราซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าคอสอชนะครับใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ สั่งปิดเหมืองทองอัครา ทั้งทั้งที่มาตรา สี่สิบสี่ เป็นกฎหมายที่ไม่ได้รับการยอมรับจากสากลเพราะเป็นการใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติรวมถึงการที่รัฐบาลไทยพยายามสื่อสารว่าไทยมีโอกาสชนะคดีนี้สูงแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างกระทรวงอุตสาหกรรมยังประเมินว่าเป็นไปได้ยากที่ไทยจะชนะคดีนะครับนอกจากนี้คุณจิราพรยังพูดถึงมูลค่าความเสียหายที่ไทยต้องชดใช้หากแพ้คดีนี้เป็นมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาทนะครับแล้วก็ความเสียหายด้านการลงทุนของภาคเอกชนที่ขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนรวมไปถึงถ้าหากไทยแพ้คดีนี้คุณจิราพรบอกว่าขอให้รู้ว่าตอนนี้ความจริงกำลังไล่ล่าพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นคนทำลายอนาคตของประเทศชาติพร้อมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากไทยไม่ชดเชยเป็นจำนวนเงินรัฐบาลจะชดเชยคู่กรณีก็คือบริษัท Kingsgate เนี่ยชดเชยในรูปแบบไหนถ้าหากคู่กรณียอมถอนฟ้องนะครับเพราะมีข่าวมาก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับว่าทางคู่กรณีเนี่ยอาจจะถอนฟ้องกับไทยโดยแลกกับทรัพยากรธรรมชาติที่ไทยต้องมอบให้เพื่อที่จะกลับมาทำเหมืองในไทยได้อีกครั้งคุณจิราพรก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากว่าคู่กรณีจะยอมถอนฟ้องจะต้องแลกกับทรัพยากรธรรมชาติไทยต้องสูญเสียเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้ใบเสร็จความเสียหายทั้งหมดจากคดีนี้พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบครับ
ถามท่านว่าการเอาทรัพยากรของประเทศไปประเคนให้กับบริษัท Kingsgate เพื่อแลกกับการให้เขาถอนฟ้องแบบนี้ใช่หรือไม่ที่ท่านบอกว่าคือความรับผิดชอบของชายชาติทหารนี่ใช่ไหมคะคือคำพูดและการกระทำของคนที่บอกว่ารักแผ่นดินถ้าไทยต้องแพ้คดีและต้องจ่ายค่าโง่จำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเงินก้อนนี้ค่ะขอให้พลเอกประยุทธ์ได้จำได้จดจำไว้ในมโนสำนึกของท่านว่าท่านกำลังทำลายอนาคตของลูกหลานทำลายอนาคตของคนไทยทั้งประเทศเพียงเพราะการลุแก่อำนาจของท่าน นี่จะเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดและเจ็บปวดที่สุดของประเทศไทย
คุณจิราพรยังฝากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยที่ดูการอภิปรายอยู่นะครับบอกว่าให้จับตาดูว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถ้ามีการลงมติถ้าใครยังคงโหวตให้ท่านนายกเนี่ยได้เป็นนายกต่อนั่นหมายความว่าสสเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเป็นคนสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ประเคนทรัพยากรธรรมชาติให้กับต่างชาติและคุณจิราพรก็ขอให้ท่านนายกเนี่ยตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยตัวเองอ่ะพอคุณจิราพรขอแบบนี้ท่านนายกก็ลุกขึ้นตอบคำถามด้วยตัวเองนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่ากรณีของบริษัท Kingsgate ที่ฟ้องร้องรัฐบาลไทยเนื่องจากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ปี ห้าสิบ ซึ่งรัฐบาลไทยก็ต่อสู้คดีตามกติกาสากล เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่นะครับโดยเรื่องนี้สืบเนื่องจากการที่มีประชาชนร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมก็เลยจำเป็นต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งชะลอการต่ออายุสัมปทานอาชญาบัตรเหมืองแร่ทั่วประเทศจนกว่าจะมีการแก้ไขผลกระทบกับชาวบ้านก่อนยืนยันว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไม่ใช่คำสั่งในการปิดเหมืองนะครับส่วนกระบวนการต่อสู้คดีนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศนะครับท่านนายกก็อธิบายบอกว่าพอบริษัท Kingsgate ยื่นฟ้องรัฐบาลไทยก็เลยต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้คดีจนกระทั่งคดีเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการ แล้วก็กังวลว่าการที่ฝ่ายค้านนำเรื่องนี้มาอภิปรายในสภาและฝ่ายค้านให้ข่าวกับสื่อมวลชนทั้งๆที่ไม่เป็นความจริงอาจเข้าข่ายเป็นการชี้นำและกระทบต่อกระบวนการต่อสู้คดีซึ่งณตอนนี้ท่านนายกยืนยันว่าคดีนี้ยังไม่ได้ข้อยุตินะครับ เช่นเดียวกันกับการให้ประธานบัตรกับ Kingsgate อันนี้เป็นเพียงให้สิทธิ์ในการสำรวจเท่านั้นไม่ใช่ยกประโยชน์ต่างตอบแทนเอาไปฟังท่านนายกชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ข้อพิพาทนี้เริ่มต้นที่บริษัทแม่ในต่างประเทศ แล้วใช้ช่องทางตามกฎหมายระหว่างประเทศในการฟ้องร้องรัฐบาลไทย ในสิ่งที่เขาเห็นว่าบริษัทลูกในประเทศไทย ไม่รับความเป็นธรรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ปีไหน ห้าสิบ นะครับ ปีนี้ หกสิบสาม เข้ามาแล้วนะ เช่นเดียวกันรัฐบาลไทยก็จะต่อสู้ในสิ่งที่รัฐบาลไทยและประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นกัน ในเรื่องผลกระทบด้านสุขภาพ การปกป้องสิ่งแวดล้อม การใช้พื้นที่ นะครับ ที่ต้องสำรวจดูว่ามันมีความถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นการต่อสู้ตามกติกาของกฎหมายสากล ซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกอยู่ รัฐบาลไทยก็จำเป็นต้องแต่งตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้ในเวทีสากล ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย รัฐบาลครม.มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปดำเนินการต่อสู้คดี แล้วก็ต้องมีงบประมาณที่ใช้ในการจ้างทนายที่ปรึกษาทางกฎหมายระหว่างประเทศ เพราะเป็นเวทีระหว่างประเทศที่เป็นพันธสัญญาระหว่างกันที่ต้องปฏิบัติให้ได้นะครับ คือการนำเข้าสู่ในเรื่องของอนุญาโตตุลาการนะครับ สิ่งสำคัญที่อาจจะกระทบกระเทือนต่อการพิจารณาก็คือการนำเรื่องที่อยู่ในชั้นศาล หรืออนุญาโตตุลาการนำมาพูดภายนอกนะครับและฝ่ายค้านได้นำมาอภิปรายให้ข่าวกับสื่อหลายครั้ง ซึ่งผลปรากฏว่าการอภิปรายและการให้ข่าวเป็นการคาดการณ์เอาเองทั้งสิ้น